สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่อ่อนนุชนะครับ เช้านี้อยู่ที่อ่อนนุชนะครับ สวัสดีตอนเช้าอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ เช้านี้เจอกันที่ดาดฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราจะไปทางถนนอ่อนนุชบ้าง ตอนนี้เราสิเลี้ยวไปทางถนนอ่อนนุชบ้างนะครับ เราอยู่สุขุมวิทจนเพื่อนๆเซ็งไปแล้วเนาะ พอดีไปทางอ่อนนุชบ้างนะครับเนาะ ตอนนี้เราอยู่ถนนอ่อนนุชครับผม โอเค ผมนี้นั่งไว้ได้ครับผม โอเค ขึ้นมาเฮ็ดภารกิจคือเก่าครับ เก็บผ้าเรียงไว้ให้เพิ่นเอาไปพับนะครับเนาะ ไป ก็เลยขอถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับผม ก็สิไลฟ์สดต่อคือกันนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ กับการรับชมนะครับ ก็ทุกอย่างครับ ตั้งแต่เปิดไลฟ์มานี่ ผมรู้สึกว่าผมบ่ได้อยู่คนเดียวครับผม เปิดไลฟ์สดพร้อมนะครับ บ่ได้อยู่คนเดียว แรกๆ สิมีคนเบิ่งบ่น้อ ก็อยากอายเด้ แม่นบ่ครับ นี่รุ่นพี่เพิ่นก็เลยบอกว่า ไม่ต้องอายหรอก ก็ทำไปตามในสไตล์ของเรานั่นแหละ เราก็มีอะไรเราก็พรีเซนต์ของเราไป ไม่ต้องเครียด แล้วก็มันจะได้สบาย ทำแบบสบายใจนะครับ มันก็เราทำอะไรไปก็มีคนถูกใจไม่ถูกใจบ้างเป็นธรรมดา ของเราแบบทำดีแล้ว เพื่อนก็ไม่ชอบ มันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา มันก็เป็นว่าอีหลีครับผม แต่เราต้องทำใจ แม่น ในเมื่ออยากเฮ็ดแล้วเนาะ เราออกมา เอาอิหยังลงไปแล้วอะ ออกสู่สาธารณะแล้วนะครับ ก็ต้องมีคนติเราได้ ก็เลยทำใจได้ครับ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกธรรมดามากเลยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณกับกำลังใจของเพื่อนๆชาวยูทูบของเรา แล้วก็ สิแม่นหรือบ่แม่นคลิก แต่ว่าเพิ่นคลิกเข้ามาเบิ่งเรา เราก็รู้สึกขอบคุณหลายแล้วครับ สวัสดีตอนเช้า ทักทายกันวันนิดนะครับ ว้าว อันนี้บ่ได้ตัวนี้เนาะ อันนี้บ่ได้ครับ มันหมุนกล้องบ่ได้ ถ้าไลฟ์สดหมุนได้อยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ โอเค เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขงานเนาะครับ เดี๋ยวผมสิจะอัปคลิปกับถึงสุดท้ายแน่พุ่นล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเฮ็ดงานครับผม สวัสดีครับ